เฉลยความลับครับว่ารถรุ่นนี้สามารถใส่ลำโพง 3 ทางได้หรือเปล่าครับ คันนี้จะเป็นรถ MAZDA CX 30 ครับ จะเข้ามาติดตั้งเป็นชุดลำโพง 3 ทางของ Alpine ครับ ในรุ่น R2S 653 ครับ ซึ่งเป็นลำโพง 3 ทางรุ่น Hi-Res ของเขาครับ เราก็มาดูกันครับ นี่ครับลำโพงเดิมของเขาครับ ตัววูฟเฟอร์ครับ มีขนาดเล็กแค่ 5 นิ้วครับ ของเดิมรถรุ่นนี้ครับจะเป็นลำโพง 3 ทางมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ครับเป็นไซส์เล็กมากๆครับ 5 นิ้วเองครับ mid-range ของเขาก็จะเป็นแค่ 3 นิ้วครับ แล้วก็เสียงแหลมครับนี่ครับ เป็นชุดลำโพง 3 ทางมานะครับ ซึ่งปกติเนี่ยลำโพงไซส์ใหญ่อย่าง Alpine เนี่ยจะเป็นไซส์ 6 นิ้ว เราจะติดตั้งเข้าไปที่kick panel ด้านข้างครับใต้คอนโซลที่เดิมครับ ซ่อนเข้าไปเลยครับ พร้อมกับเสียงกลาง mid-range 3 นิ้วที่ประตูครับทำการ damp ที่ประตูด้วย damp Mercury Gold ครับ ในส่วนของเสียงแหลมก็ติดตั้งเข้าช่องเดิมครับ ในส่วนของลำโพงคู่หลังของคันนี้ครับของเดิมก็จะเป็นลำโพงแค่ 3 นิ้วมาครับ แต่คันนี้ครับคุณลูกค้า request ครับต้องการใส่เป็นลำโพง 6 นิ้วแยกชิ้น 2 ทางครับเราก็จะทำเป็นงาน custom built-in ขึ้นมาใหม่ครับตีแผงวางลำโพงอย่างดีเลยครับมาพร้อมกับการติดตั้งซับหลุมยางอะไหล่ Mercury ในรุ่น M1000 ครับซับใหญ่ขนาด 10 นิ้วด้วยครับพร้อมกับ damp เก็บเสียงในหลุมด้วยครับและยังไม่พอครับไฮไลท์มากๆกับคันนี้ครับ DSP Hi-Res ของ Alpine ครับในรุ่น Optim 8 ครับเป็น8 Channel ที่มี processor ในตัวครับติดเสร็จแล้วเสียงจะเป็นยังไงครับสักครู่เดียวครับ
Play, what's that sound? What's that thing that's got me like wow? I'm tryna beat it up 12 rounds. Girl, look at that body, I just gotta say. When you back, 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 back it up, then you drop it down low. When you pick, pick, pick.